สวัสดีเหล่านักเดินทางทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปสรุปการเก็บ primogem เพื่อรอน้อง Hu Tao rerun ประจำสัปดาห์นะและในสัปดาห์นี้นะครับผมได้ยัดมา สอง สัปดาห์รวดเลยนั่นก็คือสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า อีกเพียงแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะเข้าสู่สัปดาห์ที่ สามสิบ แล้ว ก็บอกเลยว่า rerun มาทีนี่ ซี หก อาร์ ห้า ต้องเข้าแล้วไหมอ่าว่าไปนั่นนะครับแล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มสรุปกันเลยดีกว่านะไป มาเริ่มกันที่ quest แรกนะครับโดย quest แรกก็จะเป็น quest บทสลับฉากนะอันนี้ก็จะเดินทางไปกับสการามุสนั่นเองเพื่อที่จะไปทำภารกิจให้น้องนาฮิดะนั่นแหละเอาเป็นว่าสั้นๆเลยก็คือเราจะได้ทราบที่มาของผู้พเนจรนะครับว่าเป็นมายังไงส่วนรายละเอียดต่างๆผมจะไม่ลงลึกนะครับแต่ว่าฉากที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นฉากที่สการามุสหรือว่าผู้พเนจรเนี่ยเพิ่งได้ความทรงจำเดิมกลับคืนมานะครับก็ได้มาปุ๊บเนี่ยก็ปากแซบทันทีเลยนะพูดขึ้นมาคำแรกนี่ผมน้ำแทบพุ่ง อ่ะก็สมกับเป็น character มันดีนะเล่นจบมาได้อีกหกสิบ primogem นะครับโดย quest ถัดมานะครับก็จะเป็น quest ที่เราเดินทางไปกับแดนสเลปนะอันนี้เนื้อเรื่องค่อนข้างเจ้มจนเลยผมขอ spoil แค่ฉากสุดท้ายแล้วกัน โดยฉากสุดท้ายนะครับนักเดินทางของเราก็ได้พุ่งตัวเข้าไปกอดเจ้าไพมอนน้อยด้วยความคิดถึงนะ ก็เป็นฉากที่น่ารักอีกฉากหนึ่งเลย เล่นจบได้มาอีกหกสิบ primogem นะครับต่อมานะครับใน quest นี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาสู่เมืองฟอนเทนกันไปที่เรียบร้อยแล้วโดยที่เพิ่งเข้ามาได้หมาดๆเราก็จะได้เจอเทพน้ำอย่างน้องฟูรินะเดินออกมาต้อนรับเราเลยนะนักเดินทางของเราก็ห้าวซะด้วยนะครับเกือบได้เปิดเทพน้ำต่อหน้าประชาชนของเมืองฟอนเทนซะละ อ่ะหลังจากที่เราผ่านบทสนทนาอันยืดยาวมาแล้วเนี่ยเราก็ได้เข้ามาในเมืองฟอนเทนสักทีนะครับ อ่ะในเมืองนี้เราก็จะได้เดินทางมาเจอกับไอ้ชายเพื่อนเก่าของเราด้วยนะที่กำลังทวงหนี้อยู่นั่นเอง อ่ะผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับพอพูดคุยกันเสร็จเนี่ยผมก็มาพักรับของสักหน่อยนะอันนี้ผมก็ได้รับโลลุงมาอีกหนึ่งลูกนะในเมืองนี้ผมขอรวบรัดเลยแล้วกันนะครับ และต่อจากนั้นก็ไปขึ้นศาลนะพอเสร็จสิ้นคดีความแล้วก็ จบ quest นะครับได้มาอีกสามสิบ primogem นะพักรับของสักหน่อย ต่อมาจะเป็นการไปปาร์ตี้กับนาเวียนะครับโดยมื้อนี้นาเวียเป็นคนเลี้ยงเองนะ ก็แน่นอนว่านักเดินทางเราไปไหนก็เจอแต่เรื่องอยู่แล้วนะครับพอตัดมาฉาก cutscene อีกทีก็คือกำลังสู้กับหุ่นกระป๋องกันอยู่เลยนะ อ่ะต่อจากนั้นก็ตาม step เลยครับไปขึ้นศาลเหมือนเดิมเอาเป็นว่าไม่ลงรายละเอียดมากก็แล้วกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีฉาก cutscene หนึ่งที่ไอ้ผู้บริหารฟาทุยคนหนึ่งนะครับมันกำลังจะไปซ่าในศาลเลยแต่ว่าโดนพี่นิวิลเลตของเราตัดเกิดซะก่อนนะ ถึงกับลงไปนอนกองกับพื้นกันเลยทีเดียว แต่ไอ้นั่นมันก็ถือว่าเก่งอยู่นะครับฝากรอยแผลหนึ่งรอยให้บนใบหน้าเนวิลเลตได้เนี่ย แหมใจมันได้จริงๆแล้วก็โดนจับส่งเข้าคุกไปตาม step นะครับสุดท้ายไขคดีความต่างๆเสร็จเราจะไปเยี่ยมหลุมศพของพ่อนาเวียนะอ่ะจบแล้ว quest นี้ได้มาอีกสามสิบ primogem นะครับ รับโลลงกันอีกหนึ่งลูก ต่อมาผมจะมาเล่นกิจกรรมเก็บเหรียญนะครับกิจกรรมนี้ได้มาอีกสี่ร้อยยี่สิบ primogem นะครับ แล้วก็มาต่ออีกกิจกรรมหนึ่งนะ กิจกรรมนี้ก็ได้มาอีก สี่ร้อยยี่สิบ primogem เหมือนเดิม ทดลองเล่นน้องซิกวินกับน้องฟูรินะได้มาอีก สี่สิบ primogem นะครับ และจากนั้นผมก็มาเล่น quest เนื้อเรื่องนะ อันนี้ก็เป็น quest ที่นิวเวเลตจะส่งเราเข้าคุกนะครับ เพื่อที่จะไปตามสืบข้อมูลเกี่ยวกับไอ้ชายที่หายตัวไป สืบไปสืบมานะครับ จนได้รู้ว่าป้อมปราการที่เราไปอยู่นั้นมีประตูที่เป็นตัวกั้นน้ำทะเลบรรพกาลไว้นะ และเหมือนว่าประตูนั้นจะรับแรงดันไม่ไหวนะครับ ทำให้น้ำทะเลบรรพกาลมันทะลักออกมา พอเกิดเรื่องขึ้นอย่างนี้ก็ต้องพึ่งแต่นิวเวเลตอย่างเดียวแล้วนะ เพราะว่าเราต้องไปอยู่กับน้องฟูรินะนะ ตอนนั้นกำลังมีปาร์ตี้น้ำชาระหว่างฟูรินะกับท่านพ่ออยู่เลย น้องก็นั่งตัวแข็งเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมา แต่พอนักเดินทางมาถึงน้องนี่ยิ้มแฉ่งเลยนะ สุดท้ายทางอีกฝั่งหนึ่งนิวเวเลตก็เข้ามาจัดการกับน้ำทะเลบรรพกาลที่ทะลักออกมาได้นะ ก็จบแล้วนะครับ ในฉากสุดท้ายนะครับ เราก็จะได้เห็นชายนอนแผ่ร้องแออยู่ใต้ท้องวาฬนะ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ก็ตัดจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ เรียบร้อยก็ได้มาอีก สามสิบ primogem พอเล่น quest เสร็จแล้วผมก็ไม่ลืมที่จะมารับ roll ฟรีนะ เอาล่ะ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับ ในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้รับ primogem เพิ่มขึ้นมา สองพันห้าสิบห้า ชิ้นถ้วนนะ ทำให้ปัจจุบันนี้มี primogem ในคลังทั้งหมด สี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ ชิ้นแล้วนะครับ มีลูกแก้วรวมที่สามารถสุ่มได้ทั้งหมดก็คือ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ลูก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปการเก็บ primogem เพื่อรอน้อง Hu Tao rerun ประจำสัปดาห์ อันที่จริงผมก็อยากเล่นให้เสร็จไปจนถึงฉากสุดท้ายของฟอนเทนนะครับ แต่ทุกคนดูสภาพไดของผม ก็เกือบจะเต็มเลยนะ อัดคลิปไว้ตั้งเยอะเลย เอาเป็นว่าผมขอตัวไปเคลียร์ไดก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ